Hello everyone สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ อ่า วันนี้นักเรียนอาจจะเห็นหนังสือรูปร่างหน้าตาแปลกๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ หนังสืออันนี้นักเรียนรับไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นหนังสือ Smile Smile นะคะ เป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะสลับกันทำกับในหนังสือ New Express English นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ number two หน้าที่สองนะคะ number two หน้านี้ อืม starter hello again number one trace the picture then say the words คือให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นตามเส้นปะนะคะ แล้วก็ระบายสีด้วย คุณครูอยากให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าคำศัพท์ใต้ภาพเขาพูดว่าอะไรนะคะ คำแรกคือ Hello I'm Tommy Hello I'm Tommy สวัสดี ฉันคือทอมมี่ Hello I'm Jenny Hello I'm Jenny สวัสดี ฉันเจนนี่ Hello I'm Bobby Hello I'm Bobby สวัสดี ฉันบ๊อบบี้ Hello I'm Jimmy Hello I'm Jimmy สวัสดี ฉันจิมมี่ Number two Trace the words and color the picture ก็คือให้นักเรียนนะคะ ระบายสีในภาพทั้งหมดเลย แล้วเรามาดูกันว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ นักเรียนพูดตาม Hello Hello What's your name What's your name I'm Jenny I'm Jenny What's your name What's your name I'm Tina I'm Tina How are you How are you I'm fine I'm fine Hello สวัสดี Hello สวัสดีจ้า What's your name เธอชื่ออะไรหรอ I'm Jenny ฉันชื่อเจนนี่ What's your name เธอชื่ออะไรหรอ I'm Tina ฉันชื่อตินา How are you How are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง I'm fine I'm fine ฉันสบายดีจ้า อ่ะ ต่อไป number four Okay Unit one Back to school Back to school Number one Trace the words and the picture then say the words ให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นตามเส้นปะนะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์ใต้ภาพกันก่อน นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ cupboard cupboard Pencil case pencil case scissors scissors school bag school bag crayon crayon cupboard นะคะ อันนี้แปลว่าตู้ pencil case กระเป๋าดินสอ หรือว่ากล่องดินสอค่ะ scissors แปลว่ากรรไกร school bag กระเป๋านักเรียน crayon แปลว่าสีเทียน นักเรียนอย่าลืมลากเส้นตามเส้นปะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ Number two draw the line to match the picture ก็คือให้นักเรียนนะคะจับคู่ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกัน อย่างให้นักเรียนสังเกตภาพฝั่งที่เป็น number ตั้งแต่ number two จนถึง number five กับฝั่งที่เป็นตัวอักษรก็คือตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว E อย่างในตัวอย่างนะคะ example ก็คือ number one เป็นรูปอะไรคะ อ่า เป็นรูปขาของลิ้นชักใช่ไหม นักเรียนก็มาดูความสัมพันธ์ว่า อ๋อ มันแมทกับตัว D นักเรียนก็ลากเส้นมาเลย อ่า อย่าลืมสังเกตนะคะ ต่อมา number three draw the picture ก็คือให้นักเรียนวาดภาพตามคำศัพท์ที่อยู่ในใต้ ใต้ใต้กรอบเลยนะคะ อันแรกคือ a school bag a school bag school โรงเรียน bag กระเป๋าก็คือกระเป๋านักเรียน ต่อมา a pencil case a pencil case อ่า เป็นกล่องดินสอนะคะ หรือว่ากระเป๋าดินสอก็ได้ค่ะ ต่อมา a pair of scissors a pair of scissors ก็คือกรรไกรหนึ่งคู่ ต่อมา a crayon a crayon ก็คือสีเทียน สีเทียนนะคะ แค่หนึ่งแท่งนะ เพราะว่าเป็นคำเอกพจน์นะคะ ต่อมา a cupboard a cupboard ก็คือตู้หนึ่งอัน กระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ กล่องดินสอหนึ่งกล่อง กรรไกรหนึ่งคู่ สีเทียนหนึ่งแท่ง และตู้หนึ่งตู้นะคะ